นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิดงานมหกรรมไหลเรือไฟโลก จังหวัดนครพนม ประจำปี 2568 ณ เวทีการแสดงแสงสีเสียงบริเวณลานหน้าวัดโพธิ์ศรี ตำบลในเมือง อำเภอเมืองนครพนม จังหวัดนครพนม พร้อมร่วมรับชมการแสดงแสงสีเสียงสื่อผสม ประเพณีไหลเรือไฟนครพนมหนึ่งเดียวในโลก แสงไฟแห่งศรัทธาการไหลเรือไฟเฉลิมพระเกียรติ 70 พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขณะที่รักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม และผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม เข้าร่วมโครงการยกระดับเทศกาลเรือไฟไทยสู่เรือไฟโลก ในงานมหกรรมไหลเรือไฟโลก และงานกาชาดจังหวัดนครพนม ประจำปี 2568
การจัดงานมหกรรมไหลเรือไฟจังหวัดนครพนมนะคะ ก็ถือว่าเป็นการร่วมไม้ร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะคะ โดยกระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับสำนักงานจังหวัดนครพนม แล้วก็พี่น้องประชาชนร่วมกันบูรณาการนะคะ โดยการจัดงานในครั้งนี้นะคะ มีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ซึ่งก็มีการจัดงานต่อเนื่องกันอย่างทุกปีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นการสอดแทรกในเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ จริงๆแล้วนะคะในเรื่องของการโปรโมทงานนะคะ ให้ไปไกลระดับโลกนะคะ ก็ต้องขอความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนนะคะ ช่วยกันประชาสัมพันธ์รวมไปถึงพี่น้องสื่อมวลชนนะคะ ที่จะประชาสัมพันธ์ PR ให้กับงานไหลเรือไฟโลกเนี่ยนะคะ เป็นที่ประจักษ์แก่สายตาทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศค่ะ วัฒนธรรมและอัตลักษณ์ของไทยนะคะ มีเสน่ห์แล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี แล้วก็เป็นการนำนักท่องเที่ยวนะคะ มาสู่เมืองต่างๆ ทั่วประเทศนะคะ ประเทศไทยเรานั้นสามารถเที่ยวได้ทุกจังหวัด แล้วก็หลากหลายฤดูกาลนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างชาตินะคะ ก็มาเที่ยวเมืองไทยนะคะ เพราะว่าเรามีประเพณีที่ดีงามหลากหลายมากมายนะคะ เพราะว่าเราอยู่กันแบบสังคมพหุวัฒนธรรม แล้วก็มีการแสดงอัตลักษณ์ที่เป็นภูมิปัญญา ซึ่ง มีความสำคัญต่อการที่จะอนุรักษ์แล้วก็สืบสานค่ะ ฝากพี่น้องประชาชนนะคะ ร่วมเที่ยวนะคะ เมืองท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมก็ดี การท่องเที่ยวเชิงประเพณีความเชื่อทางด้านศาสนาก็ดีนะคะ ก็อยากจะให้พี่น้องประชาชนนั้นออกมาเที่ยวกันนะคะ เพื่อมาจับจ่ายใช้สอย แล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งงานในวันนี้นะคะ ถือว่ามีพี่น้องประชาชนออกมาให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก แล้วก็แสดงถึงความรักความสามัคคีของคนในชาติค่ะ